คูก้าน้ำมันเหลือน้อยนะกลับกันเถอะ คูก้า น้ำมันน้อยแล้วคูก้า กลับเถอะ คูก้าเร็วๆก็เซ่ กลับเรือกันเถอะเพื่อน เร็วสิคูก้า
ให้เขาลงมาโดยเร็วที่สุดน้ำมันเหลือน้อยเต็มทีแล้ว
เร็วๆสิคูก้า คูก้าเราต้องรีบลงแล้วนะน้ำมันเหลือน้อยแล้วนายเข้าใจไหมอ่ะ เป็นไรหรือเปล่าเพื่อน มาริกน้ำมันเหลือน้อยแล้วกลับก็ได้
รับทราบจะลงไปแล้ว
คูก้าเราต้องลงแล้วนะ
กุสคูก้ามีปัญหา
ไม่เอาหน้าเพื่อนน้ำมันจะหมดแล้วลงไปเถอะหน้าเพื่อน
คูก้า
ให้ตายสิว่ามาเวริก
จะทำอะไรเนี่ยน้ำมันเราไม่พอเนอะ
จะขึ้นไปตามคูก้า
บอกให้เขาลงจอดบนเรือนี่เป็นคำสั่ง
โกสไตเตอร์มีคำสั่งให้คุณลงจอดทันที
พวกเรามีใครเห็นเรือบรรทุกเครื่องบินบ้าง
เรามีปัญหาแล้ววะเขาคงสติแตกแน่คงจะลงไม่ได้แล้วอะตอนเนี้ย
ไม่ต้องกลัวคูก้า เกาะปีกฉันไว้นะ ฉันจะพาลงเอง เกาะดีๆนะ ใจเย็นไว้คูก้าแบบนี้หมูมากเพื่อน ลงอีกหน่อย ลงอีกหน่อยคูก้า ต่ำไปขึ้นอีกนิด ขึ้นอีกหน่อยคูก้า ดีมากเกือบถึงแล้ว
โอสไตเตอร์น้ำมันจะหมดแล้วรีบลงมาด่วน
ทราบแล้ว
ต่ำเกินไปแล้ว ต่ำเกินไปแล้ว เชิดหัวขึ้น เชิดหัวเชิดหัวขึ้นหน่อย เชิดหัวขึ้นหน่อย